มีลุ้นเข้าไทย รถไฟฟ้าขนาดเล็ก รุ่นพวงมาลัยขวา สามารถวิ่งไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง นี่คือ Wuling Air อี วี รถไฟฟ้าขนาดเล็กที่สามารถวิ่งไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยมาตรฐาน ซี แอล ที ซี มันเป็นเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาที่เพิ่งเปิดตัวไปในประเทศอินโดนีเซีย โดยราคาจำหน่ายนั้นเริ่มต้นประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านรูปี ถ้าหากคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ หกแสน กว่าบาทเท่านั้น นอกจากนี้ตัวรถอาจจะมีแผนจำหน่ายในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยในอนาคตอีกด้วย สำหรับขุมพลัง Wuling Air อี วี นั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ แรงม้า ตัวรถมาพร้อมกับความจุของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ยี่สิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ และมันสามารถวิ่งไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งด้วยมาตรฐาน ซี แอล ที ซี และมันสามารถทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง สำหรับตัวรถ Wuling Air อี วี นั้นจะถูกพัฒนาภายใต้แพลตฟอร์ม Global Smart Electric Vehicle ที่มีการออกแบบทรวดทรงตัวถังขนาดเล็ก กันชนหน้าสีดำ ไร้กระจังหน้า ไฟหน้าแบบแนวตั้ง พร้อมโลโก้ที่โดดเด่นของแบรนด์ แถมซ่อนช่องเสียบชาร์จไฟ ด้านข้างตัวรถนั้นเป็นแบบสองประตู พร้อมที่จับเปิดประตูแบบซ่อน ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นสามารถจุผู้โดยสารได้ถึง สอง ที่นั่ง และมาพร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานอย่างครบครัน อาทิเช่น ระบบปรับอากาศ ระบบความบันเทิง รวมถึงหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้ว และนี่ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีโดยพนักงานออฟฟิศนะครับ ซึ่งมันจะช่วยตอบโจทย์ในการประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ และในอนาคตรถรุ่นนี้อาจจะมาจำหน่ายในบ้านเราก็เป็นได้นะครับ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันที หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ